สวัสดีพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้มื้อสีข้าว สีข้าวครับมื้อนี้ สิได้เอาข้าวขึ้นเล้ามื้อนี้แล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ออกไปนำเพิ่นหรอกครับ เพิ่นออกไปแต่ตี 5 บ่าวหนองบัวก็ออกไปตี 5 ไปซื้อเนื้อมาครับ ได้รับหน้าที่ให้เป็นพ่อครัวครับ ซอยเนื้อต้มเนื้อไว้ถ่าเพิ่นครับ ซุมผู้เฒ่าเพิ่นออกไปสีข้าวแล้วพี่น้อง คือสิบ่ได้ไปเห็นดอก เบิ่งทรง ส่วนสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือสิบ่ได้เฮ็ด เพิ่นคือสิแล้ว ขนข้าวเข้ามาแล้วครับ ถ้าเอาข้าวลงใส่เล้าพู้นล่ะพี่น้อง กะก่อนสิเข้าคลิปกะขอบคุณอีแม่จากอเมริกานะครับ ปีนี้ส่งเงินมาให้ 6,000 กว่าบาทครับ ให้ซอยค่าเกี่ยวข้าวให้เด็กน้อยนำผู้ละ 500 แล้วก็ซอยค่าเกี่ยวข้าวสีข้าว ปีนี้บ่ได้จ้าง บ่ได้จ้างเกี่ยวข้าวปีนี้ มีแต่เป็นค่าสีครับ เป็นค่าเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารเครื่องดื่ม ให้ไทมาสีข้าว ทีมงานของพ่อใหญ่ศักดิ์ล่ะครับ บ่ได้เอาเงินไปซื้อเนื้อมากับเครื่องดื่มมาเรียบร้อยพี่น้อง ก็ขอบคุณอีแม่หลายๆ ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม ก็ไปครับพี่น้อง เอาเนื้อไปเฮ็ดอยู่บ้านคุณยายสะอาดพุ้นล่ะครับ เพิ่นเลยสิจ่มให้ สวยเติบแล้ว เขาเจ้าออกไปสีข้าวโดนเติบแล้ว วนหาเนื้อครับ เนื้อขายดีดี ร้านใดก็เบิด ส่วนสิได้มาครับ กับข้าวมื้อนี้ก็มีต้มเนื้อครับพี่น้อง ต้มเนื้อ ผู้บ่กินเนื้อก็มีต้มไก่ครับ ต้มเนื้อกับต้มไก่พี่น้อง กำลังเดือด โอ้ หนาว นั่งผิงไฟ เย็นจ่อยๆ ครับ 10 องศาครับ บ้านเฮามื้อนี้ หนองบัวลำภูครับ หนาวแฮงพี่น้อง หนาวขนาด หนาวขนาด โอ้ย อันนี้เป็นแผนกซอยครับ
แผนกซอยเนื้อ
เนื้องามบ่ เนื้องามงามพี่น้อง
อันนี้ซอยห่าง
บ่ทันได้ออกไปเบิ่งอยู่ เบิ่งเพิ่นสีแล้วบ่ครับ ป่านนี้ ว่าออกไปแต่ตี 5 พุ้น ทีมงานสีข้าว คิดว่าน่าจะเอาพวกมาขึ้นรถ ประมาณเพิ่นเอาข้าวมาใส่เล้าครับ เตรียมแนวกินถ่า ทีมงานพ่อใหญ่ศักดิ์หลายอยู่ครับ หมู่เพิ่นหากันครับ เปลี่ยนกัน ร้านสีท่งหนึ่งก็ไปซอยกันจั่งซี้ครับ เอาแฮงกันไว้นะ เจ้าภาพก็เตรียมกับข้าวเท่านั้นครับ เตรียมกับข้าวถ่า แม่นบ่อุ้ย
แม่นจ้า กินลาบวัวเด้อพี่น้องหนาวค่ะ
หนาวบ่มื้อนี้
ต้องมีแนวแก่ด้วยพี่น้อง กินลาบวัวต้องมีแนวแก่
ตะบักสองเศร้าเนี่ยเอาอยู่บ่
เบียร์จากซองโบค่ะ สิงหรือเสือก็ได้ค่ะ
สองเศร้าบ่สองเศร้า
บ่ออกค่อนท้อง กินบ่เป็นค่ะ แม่ต้อง
เอ้ผู้ชมพวกเก้เก้
จะร่างต้นนี้ไหมแหงหรือบ่แหงเนี่ย
ว้ายแหงแล้ว
แหงแล้ว โอ้ยแข็ง
เขาก็ตาดีแต่เจ้าก็เห็นก็ข่อยก็บ่เห็นมา
ตา
ผมเลียดแถวด้วยล่ะ
ได้เวลาเอาเขาขึ้นเล้าแล้วจ้าพี่น้อง
เพราะว่ามันยำลิ้นเจ้าของว่ามันยำเอียงมาก
แม่นบ่ได้เอาปูแม่ เอาข้างไว้ดิ
เท่เลยบ่นี่
เจ้ามีต้นนี่
โอ้กระปูเด้อ
นี่กระปูเด้ นี่กระปูนี่กระแม่น
เท่รอดบ่ได้เฮ็ดหน้าง่ายดอกยินบ่
นี่ ขึ้นซะแล้วซั่นน่ะ ได้แบบนี้ได้
มา
แบ่งมาดีไปตะไคร้ไปยังหน้า
ฟังคือผีนี่
ไป
ซึ่งมันใหญ่
นุ่มเรา
ไว้เวลาที่ตกอ่ะ
เล่าแขนลอยกิ่งสอง
ทำลูกค้าด่างรถตกเดี๋ยวมันออกไปอ่ะ
บ่เฮ็ดหยังนี่ ปล่อยเขาไปผู้เดียวรถสิ
มาทางพี่ วะสม
ได้
แล้ว
20 บาทที่เสียกินแล้ว
70
ฮะ
บ่ 700
20 บาท
เออบ่ตัวคนที่ฮอดมือเรียกตั้งหัวเนาะคือหนาวแฮงเนาะ
เฮ้ยจะถามมาแล้ว
ฮะ ยัดได้ไปฝังควันอยู่
ยังไม่เนาะเตี้ยคนสูงคนเนี่ยเตี้ย
งูฮอดเจ้าของไปยืมขายยิบแสงตัวแดดนะเป็นยุบมั้ง
บ่ได้คิดมาเราเท่คือปีนั้นดอกนะ
เนาะนี่อยู่เนาะ
อยู่ในบ้านเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ปิดได้ล่ะ
อยู่ในบ้าน จน รถเที่ยงคืนเนาะแต่ขอเรื่อง
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวถามบ่าวหนองบัวได้จักสอบ
หลายก็จะเที่ยวขึ้นหม่องใดเนาะมันอันกัน
ได้จักสอบเกาะปีนี้
เรียกบ่แดงเนาะเรียก
เฮ้ยแก้วแล้วแม่งคือดอก
ดูดเรื่องกูจักเราเรียกมึงเลยเอาปากดูด
เพิ่นบ่ได้ไปสีเนาะ
ไหวแล้วว่าซั่น
ข้าวเจ้า 18
เจ้าถุงไง
90
แต่90ข้าวเหนียว
ทุกปีกายออกลาย
ไปร้อยเศร้าเนาะ ข้าวเหนียวได้ 71 สิเออ
ได้น้อยก็ปีกาย
ฝนดี
<laughs> ฝนดีโพด
ฝนดีโพดขนาดดำไม่กี้ได้หมากระลากน้อยก็ เขารู้เบิดขึ้นได้ร้อย
หลังจากที่เฮาเอาเขาขึ้นเหล้าสองเหล้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่าวหนองบัวก็ได้มาทำกัน เฮ็ดนานผักให้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้กินลาบงัวสองเฮียนพู้นเด้ค่ะพี่น้องพุงเพิ่นเลยใหญ่
เพิ่นบ่แนมก็มาท่วงกันแต่เพิ่นแนม
เพิ่นบ่แหนมจั่งใดเพิ่นเห็นเนาะพี่น้อง
เพิ่นบ่แนมดอกแล้วมาท่วง
ว่าล่ะ จั่งใดก็มื้อนี้เอ้าคือสินั่งสัมภาษณ์จักหน่อยกัน
นั่งเว้าตัว
ซั่น
เมื่อย
ติ
บ่เดียว
เป็นจั่งใดมื้อนี้
จั่งใดก็ประมาณดอกพี่น้องเข้าปีนี้ให้หลุดปีที่แล้วนี่หลายสอบอยู่ครับเป็น40พู้นล่ะ ปีที่แล้วได้130ปีนี้ได้90
มันฝนดีโพดบ่
มันดีโพด
ฝนดีโพดพี่น้องทางพี่น้องก็สิเป็นคือกันหวะ
ฝนดี ก็บ่ได้เข้าเด้พี่น้องข้าวมันบ่แพร่ สังเกตแต่ตอนท่อนข้าวใส่ลานแล้วมัน คือเป็นร่อมน้อยๆแท้ แม่นอีหลี
อืม
ว่าอยู่ข้าวสิได้หลุดปีที่แล้วเด้อซั้นดอก หลุดหลายอยู่เด้40สอบ
หลุดจากสอบ
40
ว่า กินบ่เบิดดอกเนาะพี่น้องปีหน้าเอาใหม่เนาะ
ทั้งมันเป็นโรคกับข้าวมันเป็นโรค
90 พู้น
มันก็เลยบ่ได้ข้าวปานใดปีนี้แต่ว่าก็เป็นเบิดครับละแวกนี้
เป็นเบิดซุคู่ซุคน
ได้น้อยกว่าปีที่แล้วเบิดทุกคนแล้วครับ
ซุครัว ฝนมันดีค่ะพี่น้อง ทั้งเขาก็เป็นโรคเนาะเอาใจยากแหน่จักหน่อยเนาะ
สวงแล้วบัดนี้แล้วให้แล้วหน้าล่ะ
ติสิฟ้อนรำติบัดนี้
บ่แล้วเนาะ
ติว่ามันสิฟ้อนรำจับบักจกแล้วพี่น้อง
ลุยนานพักต่อตัวบัดนี้
ติ
ลุยปลูกผักต่อ เจ้าจนได้ขายแล้วเจ้าของมาเฮ็ดแปลง
สลัดตื่นสวยหลาย เนาะพี่น้องขายทีหลังก็ได้ดอกเนาะ นี่ได้แล้วสามหนานเด้พี่น้อง สามหนานแล้วจ้า
ดินก็เป็นตาปลูกยังบ่งามดอกครับแต่ว่าก็ เฮ็ดพอบ่ให้มันโล่งครับใครก็ปล่อยมันเป็นป่าหญ้า ดินก็ดินทรายหาทรายครับ
สายจ่าบ่ สายแก่น
เทิงแข็งแข็งกึ่งหนึ่งอยู่นี่
สายแก่นสายโพน
ต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่หลายๆ
ขี้งัวบ่
ขี้งัวขี้ไก่
กับแกบเนาะ
ค่อยปรับไปปลูกสองเที่ยสามเที่ยก็ดีซั่นล่ะเอาดินเหนียวมาใส่นำจักหน่อย ปรับดินไปนำ จั่งสิงามจ้ะปลูกเที่ยวรุ่น
ดินพุยๆคันดินเหนียวแก่นๆมันนั่นหลายมันก็บ่ดี
เอาแกบมาหมัก
ดินพุยๆจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะปลูกผักอะ มันจั่งงาม พุยๆปลูกสลัดก็อั่วๆตั่ว คือจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวเราเอาขี้มาใส่มันก็อันนั้นละ ขี้มาใส่ดินมันก็ดีแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็มีไส้เดือน มาอยู่นำขี้ดิน แสดงว่าดินเฮามีคุณภาพ คันมันมีไส้เดือน
คิดเหลือหลาย
เอามาทำประโยชน์
ทำประโยชน์
ให้สวยงาม คันมันมีแปลงผักจั่งซี้ มันก็ดูสวยงามเด้เนาะพี่น้อง ดูเป็นเรียบร้อย นานผักนานเอ้ย คนปลูกผักก็จะได้มีความสุขในการปลูกผัก
ปลูกข้าวโพดก็บ่ได้ผลผลิตครับ เดือนบักใหญ่นี่
มีแต่หญ้าบ่
สิเอาอิฐลงแล้วก็เอาดินผสมดินใหม่ ปรุงดินให้ดีๆ เพื่อมันปลูกหยังได้เก็บได้กิน นานผักแหน่ เฮ็ด ปลูกบักถั่วบักแตงแหน่ ปลูกบักน้ำเต้าบักบวบไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง คิดในใจ แต่ว่าวางแผนแปลงไว้ไปจั่งใดมาจั่งใด คิดยังบ่ทันออกเลย ต้องวางให้มันถืกแสงแดดนำ
อันนี้ถืกแสงบ่ อันนี้ก็แสงพระอาทิตย์เต็มๆ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ได้
ซุมขึ้นค้างเอาไปไว้ เฮ็ดค้างให้มันเลื่อยขึ้น แล้วนาก็สิแม่นอยู่นำสวน จักหน่อยก็สิว่าตัดอ้อย นั่นแหละพี่น้อง ชีวิตเกษตรกร ผู้อาภัพ
ผู้อาภัพ
เฮ็ดนาก็บ่หมาน ปีนี้
โอ้ย หน่อยนำตำใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
งานเขาหมานน้ำ
เป็นคือกันเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ 90 ถุงพู้นนะ ปีกินก็บ่เบิดดอก ซ่าสิกินเนาะพี่น้อง เขาได้ขายพู้นเด้
ผู้เด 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 ผู้เด
เนาะพี่น้อง
ภาษาหยังเนาะ
นี่สิ่งดีแล้วมันได้ละส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใครก็เพิ่น ผู้เพิ่นบ่มีไฮ่บ่มีนาเฮ็ดดีดอก หลายๆ อยู่ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ตั๋ว ปีนี้ก็บ่ได้เป็นแต่เฮียน อัน ท่งของเฮาดอกเว้ยเนาะ เออ ลำซิ่ง เอ้า
มีสามแปลง
เออ สามแปลงแล้วพี่น้องจ๋า เบิ่งพี่น้อง สลัดนั้นนั่น มื้อเช้านี่ซื่น ตาซื่นกงดงเด้งๆ อยู่เด้ค่ะ พอตกบ่ายมาหมูบตุบสุบติบ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ เฮ็ดนานผักก่อนค่ะ ว่าสิแปะเอากะหล่ำมาแปะใส่นานค่ะ คลิปนี้ก็
บ่มีหยังหลายอีกแล้วติ
<laughs> บ่มี
หยังหลายๆ ได้ไหมเนาะ
อยากมีหยังหลายๆ อยู่ค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันยาวๆ ค่ะ ก็คือเก่าล่ะเนาะค่ะ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแหน่
สวัสดีครับ